สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Vlog สาวฮ่านะคะ ซึ่งวันนี้นะคะดิฉัน มา เปิดรายการกันที่วัดมอญเลยค่ะ วัดราชสัทธากยารามนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปที่สังขละบุรีนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้มาเป็นลูกศิษย์พระนะคะ จะไปร่วมงานบุญที่ สังขละบุรีนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะว่ามีอะไรบ้างไปไหว้พระนะคะ บรรยากาศช่วงนี้ให้ดูก่อนตอนเช้าๆที่วัดมอญนะคะ สวยมากเลยวัดนี้เป็นวัดที่น้องเปรมเคยมาบวชนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะครบ1 ปี วันที่น้องเปรมบวชนะคะ เพราะเปรมเขาจะบวชวันที่ 27 มิถุนายนค่ะ เป็นไงสวยไหมสวยไหมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ พามาดูพระต่อนะคะ มาดูกันนะข้างในเต็มเลยแต่ว่าไม่ค่อยกล้าเข้าไป เนี่ยค่ะความงดงามอันนี้นะคะ ลายต่างๆเนาะนี่ โอ้ เพิ่งเคยมาใกล้ๆเนี่ยนะคะเดี๋ยวก็ขอประทานอภัย จับได้เนาะเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปตรงนี้เป็นเลข8ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็นิ้วยาวนี่ตรงนี้เป็นข้อนิ้วอันนี้เป็นเล็บ เล็บสวยเลยแต่เพิ่งรู้ว่านี่เขาเป็น จริงๆเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจเป็นเลข8ก็ได้นะแต่ว่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้เป็นลายสลักแต่เราไปมองเป็นเลข8เนาะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็น เครื่องประดับต่างๆเนาะ อันนี้เขาเรียกทรงจักรพรรดิใช่ไหม อันนี้ค่ะแล้วก็มีสวม ที่บนศีรษะเนาะถ้าสมมุติว่าเป็นละครเป็นอะไรเขาเรียกชฎา มงกุฎอะไรพวกนี้เนาะ นี่อันนี้นะคะ จริงๆทราบว่าถ้าเป็นลักษณะของมืออย่างเงี้ย เข้าใจถูกป่ะไม่รู้ทำไมมือเปื้อนจังเลยฉัน เป็นเหมือนกับว่า เป็นการประทานพร ใช่ไหม แล้วก็อันนี้นะคะมืออย่างนี้ก็เป็นปางสมาธิ แล้วข้างในนั้นเป็นปางอะไรอะคะที่ทำมืออย่างนั้นอะ เดี๋ยวต้องไปดูว่า ดูไว้ก่อนเนาะว่าเป็นปางอะไรเนาะ ใครตอบได้คอมเมนต์เข้ามานะคะข้างในยังมีอีกเนาะ โอ้อันนั้นเป็นพระนาคปรก อันนั้นก็มีอะไรกลมๆอยู่ข้างหลังเนี่ยเหมือนจะเป็นรัศมี ทุกท่านคะทุกท่านเห็นทางด้านซ้ายมือไหมคะตรงนั้นเขาเรียกว่าเสาหงส์ค่ะแล้วมีหงส์ทองนะคะที่สวยงามอลังการงานสร้างนะคะอยู่บนเสาหงส์นะคะซึ่งประเพณีการสร้างเสาหงส์นี้นะคะก็จะอยู่ในชุมชนมอญนะคะวัดไหนมีเสาหงส์วัดนั้นก็จะอยู่ในชุมชนมอญค่ะเห็นไหมคะตรงนั้นนะคะก็จะมีตุงอะค่ะที่เหมือนห้อยลงมานั่นนะคะอันนั้นเขาเรียกว่าหางหงส์ค่ะหางหงส์นี้นะคะก็จะเป็น ทุกปีนะคะก็พวกเราชาวหมู่บ้านนะคะหรือว่าจะเป็นครอบครัวใดๆนะคะก็จะมีประเพณีการแห่หางหงส์นะคะเพื่อจะไปเปลี่ยนของเก่ามาเป็นของใหม่นะคะก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะคะให้พวกเราพี่น้องได้มาพบปะพูดคุยแล้วก็เจอกันค่ะ ค่ะและนี่นะคะเป็นพิธีนะคะเถิดเทิงเอิกเกริกเกริกไกรนะคะแห่แหนหางหงธงตะขาบนะคะหรือบางทีก็เรียกว่าแฮโนแตกโนฮแจกโนแล้วแต่นะคะที่หลายๆที่จะพูดกันนะคะของครอบครัวตระกูลขันทองนะคะซึ่งเรามีเสาหงส์นะคะซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าวัดใหม่เจริญราษฎร์นะคะริมคลองนะคะหรือบางทีเรียกกันว่าวัดคลอง14ค่ะซึ่งวัดคลอง14นี่นะคะก็อยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งถ้าเราข้ามสะพานไปนะคะแค่ไม่กี่ก้าวไปบ้านพี่บ้านอนกเราก็เป็นฉะเชิงเทราทันทีค่ะตอนนี้นะคะเราก็นำโนขึ้นไปแขวนแล้วนะคะปลิวไสวสวยงามนะคะอันนี้ก็เป็นกุศโลบายนะคะปีหนึ่งครอบครัวเราก็จะมาร่วมกันทำบุญสุนทานนะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็จะมารื่นเริงแห่โนร่วมกันนะคะร้องรำทำเพลงกันเป็นที่สนุกสนานประเพณีแห่โนนี่นะคะส่วนใหญ่เราจะทำกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะหลังจากเราทำบุญแล้วเราก็มาแห่โนนะคะเสร็จแล้วเราก็ไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านของเราค่ะสำหรับในภาพนี้นะคะก็คือคุณพ่อของดิฉันเองนะคะนายบุญเลิศขันทองนะคะผู้ซึ่งได้มาเริ่มฟื้นฟูนะคะประเพณีการแห่โหนขึ้นเสาหงส์อีกครั้งหนึ่งค่ะก็จะได้รับความร่วมมือร่วมใจกับพี่น้องชาวชุมชนของมอญของเราเป็นอย่างดีทุกปีเลยค่ะ สำหรับเสาหงส์นะคะเราจะก่อตั้งนะคะบริเวณหน้าวัดนะคะหันหน้าออกไปข้างนอกวัดนะคะซึ่ง เราถือกันว่าจะเป็นทิศตะวันออกนะคะ บางครั้งนะคะเราก็มีความเชื่อกันว่าเราจะหันหน้าหงส์นะคะ ไปทางกรุงหงสาวดีนะคะ เพื่อเป็นการแสดงความรักความอาลัยต่อพี่น้องของเราที่ยังอยู่ที่เมืองหงสาวดีด้วยค่ะ คนมอญของเรานะคะมีความเชื่อว่าหงส์เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เมื่อผนวกกับความเชื่อในพระพุทธศาสนา หงส์จึงอยู่ในฐานะที่เป็นตัวแทนขององค์พระพุทธเจ้าด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะเราจึงมักจะเห็นหงส์ทองนะคะ อยู่ในพิธีกรรมต่างๆของชาวมอญตลอดมาค่ะ นี่จันทนานะคะอยู่หน้าเสาหงส์นะคะ มีพี่ลบพี่บุตรด้วยค่ะ สวยไหมคะดูเลยค่ะ และการเดินทางทริปสังขบุรีร่วมทำบุญของเราได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ หลังจากจันทนานะคะ แวะซอยเล็กซอยน้อยนะคะ ไปจนถึงประเพณีการแห่โหนแล้วเดินทางไปร่วมกันเลยค่ะ
นะคะ ชื่อร้านพลอยริมธารสวยมากเลย เพิ่งเคยเห็นนะว่าอยู่ริม ไปทางทองผาภูมิไปสังขละบุรี เดี๋ยววันหลังเรามาเที่ยวกันนะ
ลำธารธรรมชาตินะคะ เป็นวิวที่สวยงามมากเลยค่ะ ของร้านอาหารแห่งนี้นะคะ ก็ลำธารนี้นะคะ ก็จะเป็นลำธารที่ไหลมาจากน้ำตกไซโยกค่ะ สวยมากๆ แล้วก็อากาศดีนะคะ จากข้างนอกร้อนๆนะคะ เข้ามาข้างในก็อากาศเย็นชื่นอกชื่นใจนะคะ แล้วก็เสียงน้ำไหลนะคะ เสียงนกร้องนะคะ ประกอบกับวันนี้จันทนาก็มีโอกาสนะคะ ได้เลี้ยงพระนะคะ เป็นการทำบุญนะคะ แล้วก็เลี้ยงพี่ๆนะคะ น้องๆที่ร่วมขบวนมาก็เป็นการทำทานไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีนะคะ เดี๋ยวจะดูนะคะ มีเจ้านกน้อยน่ารักน่ารักนะคะ มาร่วมรับประทานอาหารกับพวกเราด้วย โอ้โห จันทนาได้ทำทานหลายทางเลยค่ะ
มีคนมาเก็บตกอาหารด้วย นี่ไง นี่ไง ไม่เผ็ดเหรอลูก หืม เนี่ยค่ะ มาเก็บตกอาหาร อ๋อ มาอีกตัวแล้ว เรามาถึงด่านเจดีย์3องค์แล้วนะคะ ในเวลาประมาณ บ่าย 2 โมง 10 นาที มาตอนฝนตกพรำพรำไม่พรำอะฝนแล้วก็ค่อนข้างเม็ดใหญ่เนาะ แต่ว่าเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำเลย คนน้อยอะค่ะ คนน้อยนะ เพราะว่าอยู่ในช่วง อันนี้เป็นวิหารอาจารย์จ้อนนะคะ อาจารย์จ้อนวัดเจ็ดริ้วนะคะ นมัสการค่ะอาจารย์ นี่ค่ะ <laughs> น้องเปิ้ลอยู่ใน วิวเหมือนสาวพม่านะคะ กับด่านเจดีย์3องค์อยู่ตรงนู้นตรงนู้นค่ะ นั่นนะด่านเล็กๆ3อันนั้นแหละค่ะ เขาเรียกว่าด่านเจดีย์3องค์ เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งเพชรพลอยกันนะคะ ช้อปปิ้ง access ของมีค่านะคะ ว่าเราจะซื้ออะไรกันบ้างนะคะ วันนี้เราพา คุณนายนะคะ มาดามนะคะ มาซื้อของค่ะ
ตลาดเจดีย์3องค์ในวันนี้นะคะ ก็ดูจะเงียบเหงาลงไปถนัดตานะคะ เพราะว่ามีร้านเปิดบริการเพียงไม่กี่ร้านนะคะ พอพวกเราเดินเข้าไปนะคะ เราเป็นคณะนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นคณะแรกนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะมีอีกหนึ่งคณะนะคะ ประมาณ 2-3 คนเท่านั้นค่ะ ก็แม่ค้าก็มาเปิดไฟนะคะ เป็นการต้อนรับนะคะ พวกเราก็ร่วมกันซื้อของนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นนะคะ ก็เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คนนึงไม่กี่หมื่นบาทหรอกค่ะ อิอิอิค่ะ อันนี้สวยไหมคะ กำลังตามหาอยู่นะคะ เห็นว่าจะต้องไปซื้อถึงพม่าเลยค่ะ ค่ะ สำหรับตลาดนะคะ ในบริเวณ นี้นะคะ ก็จะขายพวกสินค้าพวกอัญมณีนะคะ ซึ่งนำเข้ามาจากพม่านะคะ แล้วก็เสื้อผ้านะคะ ที่นำเข้าจากพม่านะคะ ฝั่งพม่า แล้วก็เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะขายพวกของป่าค่ะ ของนำเข้าจากพม่าเช่นกันค่ะ สำหรับสินค้าส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นพวกหยกนะคะ นำเข้าจากพม่าพวกอัญมณีหินต่างๆนะคะ อำพันนะคะ ก็จะนำมาทำเป็นสินค้าหลายๆรูปแบบนะคะ นอกจากเป็นเครื่องประดับแล้วนะคะ ก็จะเป็นพวกพระพุทธรูปนะคะ หรือเป็นเครื่องใช้ไม้สอยนะคะเพื่อแสดงความไฮโซของชีวิตเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็บางทีก็เป็นเคล็ดลับความร่ำรวยด้วยนะคะ ก็ฟังแม่ค้าเขาพูดกันหน่อยนะคะ ค่ะอ๋ออันนี้นะคะก็เป็นทับทิมค่ะ เขาบอกทับทิมบ่อเก่าพม่านะคะ เก่าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาว่ามาเราก็ว่าไปเชื่อกันใจกันค่ะ พระพุทธรูปหินอ่อนนะคะ หรือพระพุทธรูปหยกด้วยนะคะ นี่เครื่องประดับต่างๆนะคะ มีหลายปางมากเลยค่ะ ก็สำหรับพม่ากับไทยนะคะ เราก็นับถือศาสนาพุทธเช่นเดียวกันนะคะ ก็
องค์เล็กๆสวยนะ
มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ มีตัวแทนองค์พระพุทธเจ้าเหมือนกันนะคะ ก็คือพระพุทธรูปเนี่ยค่ะ นี่มาที่ร้านแม่ค้าคนนี้รีบเปิดไฟเชิญชวนดิฉันเลยนะคะ ก็ไปดูนะคะ ความจริงสินค้าพวกนี้ดิฉันก็มีอยู่หลายชิ้นแล้วนะคะ แต่ไหนๆมาแล้วนะคะ ก็ช่วยอุดหนุนแม่ค้านะคะ หลายๆร้านก็โอดโอยโอดครวญกันนะคะ แต่เชื่อไหมคะ เขาบอกว่าที่นี่เศรษฐีทุกคนเลยค่ะ เพราะเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่นะคะ อันนี้เป็นไม้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ก็เป็นไม้แท้ๆนะคะ วันนี้ก็พ่อค้าก็ดีใจนะคะ เพราะขายได้มากมายเลยนะคะ ก็อันนี้ค่ะ พี่ตุ้มชุดม่วงนะคะ มาซื้อโต๊ะบัญชีนะคะ ซื้อหลายอย่างเลยค่ะ ก็เขาจะต้องกลับไปส่งให้กับเราที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ นี่ค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ สวยมากค่ะ นี่แหละค่ะเฟอร์นิเจอร์หลายๆรูปแบบ อันนี้เป็นไม้แดงนะคะ เมื่อก่อนนี้พื้นบ้านบ้านเรานะคะ ที่ลักษณะเหมือนทรงไทยนะคะ ในหมู่บ้านของเราก็จะใช้ไม้อันนี้ค่ะ เวลาขัดนะคะ เวลาเช็ดค่ะ ไม่ขัดละค่ะ เช็ด มันก็จะขึ้นเงาอย่างนี้นะคะ แล้วก็แผ่นมันใหญ่นะคะ เราเด็กๆนะคะ ก็จะใช้ผ้าคีริ้วพูดไปรูดมารูดไปรูดมาไถไปไถมากันเป็นที่สนุกสนานแข่งขันกันไปนะคะ คนละหลังเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เดินออกมานิดนึงแล้วนะคะ ค่ะ เขาบ่นอะไรของเขาเนี่ย <laughs> โชว์สวยค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ คุณนายนี่เขายังช็อปกันไม่เสร็จเลยค่ะ ตรงนี้นะคะคือเจดีย์3องค์นะคะ สมัยก่อนนะคะ มีเพียงก้อนหิน3ก้อนที่มาวางซ้อนๆกันเท่านั้นแหละค่ะ เขาก็เรียกกันว่าหิน3กองค่ะ ก็เป็นที่สักการะของคนไทยนะคะ แล้วก็คนพม่าด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางออกนอกเขตชายแดนไทยเข้าสู่เขตชายแดนพม่านะคะ ตั้งแต่ครั้งโบราณเลยค่ะ ก็ส่วนใหญ่นะคะ สมัยก่อนบางทีเรายังไม่มีพระพุทธรูปนะคะ เราก็มักจะเอาหินเนี่ยค่ะมากองเอาไว้เป็นตัวแทนพระพุทธรูปนะคะ ให้รำลึกถึงพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยค่ะ ด่านเจดีย์3องค์นี้นะคะ เป็นเขตสิ้นสุดชายแดนไทยนะคะ ด้านทิศตะวันตก ในอดีตเป็นช่องทางเดินทัพนะคะ ของไทยและพม่านะคะ นักท่องเที่ยวสามารถข้ามชายแดนไปชมฝั่งพม่าได้นะคะ ก็จะพบกับตลาดพญาตองซูในเขตพม่านะคะ แล้วก็วัดต่างๆอีกมากมายนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ ก็การท่องเที่ยวก็ซบเซาลงไปด้วยนะคะ เนื่องจากวิกฤตการณ์สงครามโรคของเราเนี่ยนะคะ อ้าวมา นมัสการนะคะ อาจารย์จ้อนกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ อาจารย์จ้อนนี่ก็เป็น ท่านเจ้าอาวาสนะคะ อดีตท่านเจ้าอาวาสของวัดเจ็ดริ้วจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ท่านก็เป็นเทพเจ้าของชาวมอญของเราอีกรูปหนึ่งนะคะ ถ้าเรียกว่าท่านหลวงพ่ออุตตมะเป็นพี่นะคะ อาจารย์จ้อนก็เป็นน้องค่ะ นี่ดิฉันพามาดูดอกกุหลาบนะคะ เมื่อกี้นี้สีชมพูนะคะ ดิฉันจะเรียกว่ากุหลาบมอญค่ะนี่ค่ะกุหลาบมอญนะคะ ก็สาวมอญก็มาดมนะคะ หอมจริงๆค่ะ เพราะว่ากุหลาบเหล่านี้นะคะ เป็นกุหลาบธรรมชาติค่ะ ยิ่งตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะคะ โอ้โห มันสดชื่นนะคะ เขียวตัดชมพูนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็ เราเข้ามาในบริเวณตลาดอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็มาดูนะคะ อันนี้เศษหินนะคะ เศษหินที่เขาเจียเนี่ยนะคะ ก็สามารถขายได้นะคะ แม่ค้าบอกว่าเอาไปปักไว้ที่กระถางธูปนะคะ อันนี้นะคะ ดิฉันก็โดนการตลาดหลอกลวงไปอีกแล้วค่ะ <laughs> รู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณนะคะ ธรรมชาติตอนเดินทางออกมาค่ะ คณะของเรานะคะ เดินทางมาถึงเจดีย์พุทธคยาค่ะ เจดีย์ที่มีความสวยสดงดงามนะคะ ส่องแสงสีทองเด่นอร่ามทั่วทุกสารทิศค่ะ ด้านหน้าเจดีย์นะคะ เดี๋ยวสักครู่จะเห็นนะคะ ด้านหน้าเจดีย์นะคะ ก็จะมีสิงห์แบบมอญยืน2ตัวนะคะ ช่วงนี้ก็ดิฉันให้ดูนะคะ ภาษาอังกฤษ ภาษามอญ และภาษาไทยค่ะ นี่ค่ะ เจ้าสิงห์2ตัวนะคะ ที่เป็นสิงห์มอญนะคะ ยืนเฝ้าบันไดทางขึ้นนะคะ ที่บันไดเนี่ยจะทอดยาวขึ้นไปสู่ตัวเจดีย์ทรงเหลี่ยมฐานจัตุรัสนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีเจดีย์ตรงนั้นนะคะ ซึ่งเป็นเจดีย์ทรงพุทธคยานะคะ อยู่บนยอดสุดเลยค่ะ ค่ะและภายในเจดีย์นะคะ ก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ซึ่งหลวงพ่ออุตตมะนะคะ อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกานะคะ มาให้พวกเรานะคะ ชาวพุทธศาสนิกชนนะคะในประเทศไทยนะคะ
รูปนะคะ
ในประเทศเพื่อนบ้าน ในประเทศพม่านะคะ
หลวงพ่อโตเลย
ได้มาสักการะบูชากันค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเดินขึ้นไปนะคะ
สาธุ
ก็
โอ้ยไม่เหลือค่ะ
หาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เพื่อจะขึ้นไปสักการะบูชานะคะ ก็มีทำบุญด้วยค่ะ
ขอเข้าข้างบนจัง
เล็กน้อยนะคะ โอเคค่ะ เราเดินขึ้นไปกันค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศข้างบนนะคะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่เขาเรียกว่า มีมนต์เสน่ห์นะคะ แล้วก็มนต์ขลังนะคะ ก็เป็นศูนย์รวมของศิลปวัฒนธรรมนะคะ ทั้งฝั่งไทยนะคะ ฝั่งพม่านะคะ แล้วก็มีศิลปะของมอญนะคะ ผสมอยู่ในนี้นะคะ มีกลิ่นอายของชาวมอญนะคะ เรียกว่าสังขละบุรีนะคะ นี่เป็นเมืองหลวงมอญนะคะ ในประเทศไทยของเราเลยค่ะ ด้านบนนะคะ พระพุทธรูปนะคะ อาจารย์นะคะ พระอาจารย์กำลังสักการะบูชาพระพุทธรูปอยู่ค่ะ เดี๋ยวเดินขึ้น เดี๋ยวเดินขึ้นให้อาจารย์เสร็จก่อนเนอะ มาชมจันทนากันก่อน ความตั้งใจของหลวงพ่ออุตตมะนะคะ ที่ได้ทำการจำลองเจดีย์พุทธคยาแห่งสังขละบุรีแห่งนี้นะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่ตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ในประเทศอินเดีย ก็จึงนำมาให้ทุกท่านได้สักการะนะคะ อันนี้เป็นคุณลุงนะคะ อันนายหรืออันโนกเนี่ยค่ะ ก็มาจัดดอกไม้นะคะ ทุกๆวันนะคะ ท่านจะต้องตอนเย็นนะคะ ก็จะมาเปลี่ยนดอกไม้นะคะ เป็นใช้ดอกไม้ใหม่มาจากบ้านนะคะ บางทีก็มีคนฝากมา บางทีเขาก็มาวางเอาไว้ให้เลยค่ะ อโนกนะคะ ก็เป็นสุภาพบุรุษนะคะ ของชาวมอญนะคะ ก็จะเป็นผู้ จัดเปลี่ยนดอกไม้นะคะ ทุกนะคะ หน้าพระพุทธรูปนะคะ รอบนะคะ องค์พุทธคยาแห่งนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้พื้นบ้านนะคะ ก็เป็น เขาเรียกว่า ดอกผู้ระหงนะคะ แล้วก็ดอกมาลิลานะคะ นี่ค่ะ ก็สวดมนต์กันค่ะ สวดมนต์ดิฉันสวดเสร็จแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวสวดอีกได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าดิฉันสวดมนต์นะคะ เพื่อที่จะ เชิดชูนะคะ สดุดีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศสีทองนะคะ สีทองสีธรรมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดิฉันพาเดินไปดูนะคะ ตรงนี้เป็นรูปเหมือนหลวงพ่ออุตตมะนะคะ ที่ตั้งอยู่ตรงบริเวณนี้ค่ะ มองไปตรงนั้นนะคะ ก็จะเจอการจัดดอกไม้อีกแล้วค่ะ นี่ก็จะจัดกันรอบเลยนะคะ โดยผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะคะ ชาวมอญของเราเนี่ยจะมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างจริงจังนะคะ เข้มข้น เข้มแข็งจริงๆ โดยเฉพาะที่สังขละบุรีแห่งนี้นะคะ นี่ดอกไม้นะคะ ก็เป็นดอกไม้พื้นบ้านนะคะ ดังที่บอกไปแล้วนะคะ ก็เป็นดอกไม้ที่นำมาจากบ้าน นำมาจากแถวๆบ้าน บางทีก็มีคนฝากมานะคะ เอามาวางไว้เฉยๆ ก็ ดูสิคะฝีมือการจัดดอกไม้สวยสดงดงามนะคะ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวไทยรามัญนะคะ ก็ได้รับอิทธิพลมาจาก รามัญที่เมืองมอญนี่แหละค่ะนี่ที่เมืองมอญเราสมัยก่อนก็จัดอย่างนี้นะคะ จนปัจจุบันนี้นะคะ สังขละบุรีก็จัดอย่างนี้และทุกบ้านจัดอย่างนี้ค่ะดิฉันเคยมีโอกาสได้ไปเที่ยวบ้านมอญที่สังขละบุรีแล้วนะคะ จะบอกได้เลยนะคะว่ากลิ่นหอมนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้สูดดมมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็ต้องระวังนะคะ เรื่องสุขภาพด้วยนะคะโอ้สวยงามมากๆเลยค่ะ ชื่นใจ ประเพณีที่สำคัญอีกประเพณีหนึ่งนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นบริเวณแถวแถวพุทธคยานี่เลยค่ะ ก็อยู่ตรงแถวต้นโพอยู่ตรงไหนเนาะจำไม่ได้เคยมาแล้วค่ะ ก็จะมีประเพณีการรดน้ำต้นโพนะคะ ก็จะเกิดขึ้นในช่วงของเย็นวันวิสาขบูชานะคะ ชาวบ้านนะคะ โดยเฉพาะเป็นชาวมอญนะคะ สาวๆนะคะ หนุ่มๆ ก็จะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าวัฒนธรรมมอญนะคะ เพื่อจะมาสวดมนต์ไหว้พระสักการะเจดีย์พุทธคยานะคะ ด้านซ้ายมือและขวามือของจันทนานี้นะคะ บริเวณหน้าเจดีย์พุทธคยานี้นะคะ ก็จะมีร้านจำหน่ายสินค้าจากประเทศเมียนมานะคะ หลายร้านด้วยกัน มีทั้งเครื่องประดับ ผ้าแป้งเครื่องไม้ นอกจากนั้นนะคะ ท่านก็ยังได้ชมความงามของเจดีย์นะคะ ก็ยังเหมือนได้ไปเที่ยวอินเดียและเมียนมาไปพร้อมกันด้วยเลย ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะอยู่ที่กาญจนบุรีแค่นี้เอง เมืองมอญที่อยู่กาญจนบุรีค่ะ ทุกท่านคะนอกจากนี้นะคะ เวลาท่านเดินทางไปถึงบริเวณตลาดนะคะ ในสังขละบุรีนะคะ ท่านสามารถนะคะที่จะเรียนรู้นะคะภาษามอญนะคะได้เลยค่ะ เพราะว่าแม่ค้าพ่อค้าทุกท่านพูดภาษามอญได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ท่านก็จะได้เห็นวัฒนธรรมการแต่งกายนะคะของชาวไทยเชื้อสายมอญนะคะ หรือจะเป็นชาวมอญเชื้อสายพม่าก็ช่างนะคะ นี่ค่ะสาวมอญสาวมอญในไทยนะคะนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะที่อยู่ตรงกลางนี้นะคะ ดาราขวัญใจของตลาดเจดีย์พุทธคยาเลยค่ะ อันนี้จันทนากับสฟิงค์มอญนะคะดิฉันเรียกว่าสฟิงค์มอญแล้วกันนะคะ สิงห์มอญค่ะ อันนี้เขาดูอะไรของเขาคะค่ะเพื่อนๆคะ ท่านผู้ชมคะก็ตอนนี้นะคะ มาถึงตอนท้ายๆของคลิปแล้วนะคะ ความจริงนะคะ คลิปยังมีอีกเยอะเลยค่ะ แต่จันทนาชอบดองคลิปนะคะ เดี๋ยวก็จะทำให้ท่านดูในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเมียงเงอระอ้าว